หน้าเวทีเราแน่นเอียดเลยนะครับ หน้าเวทีเราแน่นเอียดเลย
ค่ะขอเสียงตบมือดังๆให้กับการแสดงชุดนี้ด้วยค่ะ
ขอเสียงตบมือหน่อยครับโอ้โห นะครับชุดนี้แหมสีสันนี่สดใสมากนะครับแหมมีความสุขนะครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นการแสดงที่สร้างความสั่นสะเทือนไม่ใช่บนเวทีนะคะแต่เป็นความสั่นสะเทือนในหัวใจคนดูค่ะ
โอ้โห นะ นี
นี่่นะคะ
นะครับมัน นะครับแล้วก็มันเหมือนเรามีความสุขนะครับพอเรามีความสุขเนี่ยถ้าเรารู้จักแบ่งปันให้กับคนอื่นนะครับโดยเฉพาะเด็กๆแบ่งปันให้กับผู้ปกครองความสุขของเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตผู้ปกครองถ่ายภาพสักเล็กน้อยนะครับถ่ายภาพอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องตบรางวัลด้วยนะครับจะเป็นพวงมาลัยจะเป็นดอกไม้นี่ต้องมีติดไม้ติดมือนะครับ
ค่ะตอนนี้นักเรียนสามารถลุกขึ้นยืน
อย่าจะถ่ายอย่างเดียวนะครับ
ไปรับดอกไม้นะคะหรือพวงมาลัยได้เลยนะคะ
อนุญาตได้แล้วนะครับ ถ้าคนไหนไม่ได้ไม่ต้องลงจากเวทีนะครับบอกเลยคุณครูห้ามลงนะครับอย่างน้อยต้องมีสักอันสองอันนะครับ
การแสดงของเรานะคะไม่ได้จบแค่นี้นะคะความจริงเรามีการแสดงอีกเยอะเลยนะคะซึ่ง
โอเค
เขาเรียกว่าไฮไลท์ของเราจริงๆนะคะจะเป็นการแสดงชุดสุดท้ายนะคะก็คือละครเวทีของเรานั่นเองนะคะ
โอ้โหชุดนี้เดี๋ยวใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆนะครับชุดนี้
ค่ะสำหรับนักเรียนที่ได้พวงมาลัยได้ดอกไม้แล้วนะคะเชิญลงทางฝั่งนี้ได้เลยนะลูก
ให้ผู้ปกครองถ่ายภาพก่อน โอ้โห คนอื่นนะผมคนอื่นผมบอกเลยนะคุณครูซ้อมชุดนี้น่าสงสารนะผมบอกเลยนะครับสอนอยู่นะครับเพราะว่าบนเนี้ยลิงหลายตัวเลยนะครับกว่าคุณครูจะจับมารวมกันได้นะครับ
อ่ะใครเสร็จแล้ว
โอ้โหชุดนี้น่ารักมากนะครับโอ้อ้าว
นักเรียนค่ะใครเสร็จแล้วลงทางนี้เลยลูก
ลงเลยนะครับ
ลงฝั่งนี้ค่ะ
นู้นจะขึ้นทางนู้น ลงด้านนี้มาลงด้านนี้ครับเพราะนู้นจะขึ้นแล้วนะครับ อ้าว โหล
ไม่เป็นไร ค่ะต่อไปนะคะการแสดงชุดต่อไปนะคะเป็นการแสดงของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะชื่อชุดว่าอะไรคะคุณสุวัสดิ์
โอ้โห คือเราทราบแล้วนะครับว่าปี 2558 นี่พวกเราประเทศไทยนะครับเราจะรวมกลุ่มกันในกลุ่มประเทศอาเซียนนะครับในการรวมกลุ่มนี้ก็คือเป็นการร่วมมือทุกสิ่งอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นสังคมเศรษฐกิจการเมืองและก็การศึกษาฉะนั้นภาษาจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ฉะนั้นเพื่อเป็นเจตนารมณ์หรือว่าเป็นการกระตุ้นให้ทราบว่าปี 58 เราจะร่วมกลุ่มอาเซียนแล้วนะครับชุดนี้นะครับชื่อชุดว่าร่วมร้องกับอาเซียนครับ
ค่ะควบคุมการฝึกซ้อมโดยคุณครูอริสราสเลอาจนะคะจำนวนนักเรียนในชุดการแสดงจำนวน 27 คนค่ะ ค่ะ